สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องปลาโรนินกำลังจะสูญหายไปจากทะเลค่ะ ปลาโรนินนะคะ หรือว่าปลากระเบนพื้นน้ำเป็นสัตว์ทะเลที่มีรูปร่างแปลกตาค่ะ หางของปลาชนิดนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับฉลามค่ะ ลำตัวหนา ทว่าจากส่วนกลางของลำตัวไปจนถึงบริเวณหัวที่มีกระดูกแหลมขึ้นเป็นสันหนามนะคะ กับมีลักษณะแบนคล้ายกับปลากระเบนค่ะ ฉลามและปลากระเบนพันธุ์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ทั่วโลกนะคะ ก็ตกเป็นเป้าหมายของการล่าเพื่อนำครีบนะคะ ไปประกอบอาหารเป็นจำนวนมาก เนื่องจากครีบของพวกมันนะคะ ถือเป็นวัตถุดิบล้ำค่าในอาหารจีนค่ะ ปลาโรนินนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ ก็ถูกคุกคามจากความต้องการนะคะ ที่จะนำชิ้นส่วนของพวกมันเนี่ยไปทำเป็นเครื่องประดับหรูค่ะ ซึ่งเครื่องประดับเหล่านั้นนะคะ ก็ทำขึ้นจากการตัดสันหนามของปลาโรนินนะคะ แล้วก็นำไปทำเป็นแหวนหรือว่ากำไลที่มีรูปทรงสวยงามค่ะ ปลาโรนินที่พบตามแถบมหาสมุทรแถบอินโดแปซิฟิกนะคะ มีความคล้ายคลึงกับปลาฉนากค่ะ และปลาโรนานหรือว่าปลากระเบนนะคะ ลักษณะคล้ายฉลาม ซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่ถูกคุกคามมากที่สุดในโลกค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานี้นะคะ ปลาโรนินในธรรมชาติเนี่ยลดน้อยลงถึงร้อยละ แปดสิบ ค่ะ งานวิจัยฉบับใหม่ที่เผยแพร่ในวารสาร Conservation Science and Practice นะคะ ก็พบว่าการขายเครื่องประดับจากชิ้นส่วนของปลาโรนินผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ กระจุกตัวอยู่ที่ประเทศไทย และเติบโตมาอย่างน้อย สิบ ปีแล้วค่ะ เจนนิเฟอร์ พิทคานะคะ ผู้นำในงานวิจัยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาระดับปริญญามหาบัณฑิต สาขาชีววิทยาทางทะเลนะคะ มหาวิทยาลัยแบงกอร์ ก็กล่าวว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งดำเนินการมานานแล้ว โดยที่ไม่มีใครตระหนักถึงนะคะ แล้วก็ไม่มีเอกสารประกอบการค้าที่ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เธอยังกล่าวเสริมว่านอกจากรายงานเกี่ยวกับเครื่องประดับจากปลาโรนินที่พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพียงไม่กี่ฉบับแล้ว ก็แทบจะไม่พบข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เลยค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลทางออนไลน์อย่างเป็นระบบนะคะ พบว่ามีการโฆษณาสินค้าจากชิ้นส่วนของปลาโรนินมากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชิ้นค่ะ และมีบางชิ้นนะคะ ถูกโพสต์ขึ้นตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ โฆษณาที่พบเนี่ยจะประกาศขายส่วนหนามของปลาโรนินในรูปแบบของหัวแหวน หรือขายแต่หนามเพียงอย่างเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังพบว่ามีการขายสินค้ารูปแบบอื่นๆค่ะ ได้แก่กำไล กระดูกขากรรไกร และปลาโรนินสตัฟทั้งตัวนะคะ สองในสามของสินค้าที่กล่าวมานะคะ ก็ถูกวางจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มสำหรับขายสินค้าออนไลน์ค่ะ โดยพบว่าผู้จำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับปลาโรนินเกือบทั้งหมดนะคะ อยู่ในประเทศไทย และมีผู้จำหน่ายอื่นๆบ้างนะคะ เช่นสหรัฐอเมริกา อิตาลี ไต้หวัน ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร และแคนาดาค่ะ นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมานะคะ การจำหน่ายสินค้าจากชิ้นส่วนของปลาโรนิน ระหว่างประเทศนะคะ ก็ถูกควบคุมภายใต้อนุสัญญานะคะ ว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ หรือว่าอนุสัญญาไซเตสค่ะ โดยมีข้อกำหนดนะคะ ว่าจะต้องมีการบันทึกการขนส่งข้ามพรมแดน โดยเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง และการซื้อขายนะคะ จะต้องได้รับอนุญาตก็ต่อเมื่อสินค้าเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อความอยู่รอดของสัตว์ชนิดนั้นๆค่ะ ซึ่งการจะทำตามข้อกำหนดนี้ได้นะคะ ก็ถือเป็นเรื่องยากค่ะ เนื่องจากยังไม่มีใครนะคะ ทราบถึงขอบเขตการค้าหนามโรนินที่แน่ชัดค่ะ เมื่อ สองถึงสาม ทศวรรษที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่ามีการลอบค้าสัตว์ป่าอย่างแพร่หลายนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ที่ไม่ใช่เว็บมืดหรือว่าดาร์กเว็บค่ะ กล่าวคือมีการประกาศขายสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่มีมูลค่าสูงนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วก็แพลตฟอร์มสำหรับขายสินค้าออนไลน์ต่างๆ อย่างเปิดเผยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ประเทศไทยเองก็ได้จัดให้ปลาโรนินนะคะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามกฎหมายพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าค่ะ ซึ่งเครื่องประดับทั้งหมดที่ทำมาจากหนามของโรนินนะคะ จะต้องถูกนำไปขึ้นทะเบียนกับกรมประมงค่ะ เพื่อขอใบอนุญาตนะคะ แล้วก็หนังสือรับรอง การครอบครองซากของสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ การผลิตสินค้าจากหนามโรนินนะคะ ถูกสั่งห้ามค่ะ และสินค้าที่ได้รับการรับรองจากกรมประมงนะคะ จะสามารถขายได้หลังเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยต้องขายภายในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ จากการสำรวจของ ไวเอท นะคะ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งทำหน้าที่ลดอัตราการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายนะคะ ก็พบว่ามีสินค้าจากชิ้นส่วนของปลาโรนินมากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นนะคะ ถูกนำไปขึ้นทะเบียนกับกรมประมงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ และจากการตรวจสอบฐานข้อมูลนะคะ สำหรับการค้นหาเกี่ยวกับสถิติการค้าชนิดพันธุ์ในบัญชีไซเตสของภาคีสมาชิกนะคะ โดย National Geographic นะคะ ก็พบว่าประเทศไทยไม่มีสถิติการนำเข้าสินค้าจากชิ้นส่วนของปลาโรนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในการค้าเนี่ย เมื่อขายสินค้าเกี่ยวกับสัตว์ป่าคุ้มครองผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยมีน้อย จากผลการศึกษาของพิคานะคะ ก็พบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ โฆษณาเกี่ยวกับสินค้าเหล่านี้เนี่ยถูกโพสต์หลังจากที่ปลาโรนินเนี่ยถูกประกาศให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ แต่มีสินค้าเพียงร้อยละสามสิบหกเท่านั้นนะคะ ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนตามกฎหมายค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ